สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน OFFICIAL ครับมื้อนี้มาเมืองน้องตั๋นเฮาสีลำเป็นเขาเรียกว่ากรลำแร่
ลำล่องครับ
ลำล่องลำลาครับ
ลาก่อนเตยล่า
ลำลองนี่เขาออกทำนองอุบลบ่
แม่นครับมัน
ออกทำนองอุบลเนาะ
แล้วแต่เลยครับแม่ลำลองสิออกส่วนมากสิเป็นลำอุบล
แม่นครับลำลองอุบลครับ มันต้องโอกวันนี้ต้องเจ็บต้องปวด
แม่นครับ
มันก็แล้วแต่คนแต่งได้มาสิเอาไปทางไหน
บ่มันต้องเป็นจังซี่เด้มันต้องเป็นลำลองเท่านั้น
ครับ
ลำลาน่ะ
แม่นมันจะสิขัง
มันต้องเจ็บต้องปวดซะก่อนโอ้
แม่น
เอ
<laughs>
อนั่นล่ะเวลาสั่นล่ะ
โอ้ย
ได้ปะนี่ ได้บ่อาจารย์บ้านมุกว่าหัน จักเรา
บ่ได้เล่นบ่ได้เล่นให้กันหัวเลย
คือ เดี๋ยวผมสิได้ล่ำบ่ครับ
ถ้าเล่นให้คนเครียด
จังว่าเราเล่นอีหยัง
ถ้าเล่นให้คนฟังเครียด
เขาตามมาทันได้ว่าเราเล่นมุกกิน อ่ะ ยังงงกับเราอยู่
เอา มันยังต่ออยู่คลิปได้โดนเอา
ไอ้ไก่มันออกมันโอนเน่อย่าสุนเห็นไร
อ๋อ กระตัดตัดสัญญา
เออ
ตัดเสียงตด
เอาลำบัดนี้
โอ้ย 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 สมพ่อควรกับบวนแล้ว
ตั้งใจฟังลำ
ที่ สังลา
เอาฟังลำโดยเฉพาะเนาะ
สีสั่งลาครับไปเลยเด้อ
ที่ สังลา
เอาคนสั่งลาแล้วไปก่อน
หน้าแฟนฟังเออ โอ้ยโอ้ยนั่นละน้ำ
สดลวดโอ้
อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย
เออ
เหลียวเห็นแสงส่องฟ้าเสียงหมูไก่ กะขันโกก สักกุณาเนวนกบินหอนหนอวนเจ้า บ่าวสาวฟังลำฟ้อนสิเมื่อนอนย้อนลาอร่อยไฟผู้ลำกะเมื่อยมอยสมควรแล้วสิสั่งลา เห็นพ่อลุงและแม่ป้าใหญ่ยาพากันหยับ ไผนอนหลับปลุกเอื้นกันว่าหมอลำสิลงหัน พอกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการกำทุกฝ่ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยความสงบหนอทุกท่านในงานนี้แม่นทุกนาย ขอบพระคุณน้องและไอายที่มาห่วมในงาน ชมลูกหลานมาลำตั้งแต่คำนอจนแจ้ง การแสดงได้พลาดพังท่านผู้ฟังอย่าเปิดนายสองมือนบกราบอภัย ถือว่าเป็นลูกเต่าแม่ดื้อเจ้าท่านผู้ฟัง เจ้าภาพเจ้าศรัทธาจ้างสิมานำไปลำใส่ อยู่บ่ไกลบ่ไกล มาเยี่ยมยามถามไทยเฮายินดีสิลำใส่ ขอฝากไว้อย่าปล่อยป่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อจ้าพุ่นกำไฟสารคาม น้ำอำเภอคือโกสุมเมืองโกสัมพีเจ้า ตำบลแพงเป็นเงาทินเดิมเด้อมองอยู่ฝากแฟนแฟนให้ซอยอยู่สู่คำดอกลำแงง การแสดงก่อนจบสิ้นศิลปินสิเอิ้นสั่งขออวยชัยให้แฟนฟัง ผัวเพิ่นนั่งท่าเตยให้ยินไว้ สักก่อนเด้อ ให้พบเจอแต่สิ่งดีจงมี สุข ให้ความทุกข์และโรคภัยจงไกลนี้ ให้ร่ำรวยเงินทองทรัพย์มากมี ให้สุขีสุขขังทุกท่าน เทิน นำเวลาต่อจากนี้พระน้องพี่ฟ้อนอ่อนอ่อน เตยสั่งลาลุกขึ้นย้อนก่อนหมอลำสิลงหา น ไปงานหน้า ลาลาเด้อเด้อแฟนเด้อ โอ้ย โอ้ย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 ลันลาม ขอบคุณครับ
พี่น้องสวดๆค่ะ
ลำลาอาจจะเบิ้งชินจักหน่อย <laughs> ตรงนี้หลงเนื้อ เอาหัวตะเขียนแล้วเมื่อวานก่อน
อันนี้ลำลาครับ
ครับ
แม่น
ขอบคุณ
ลำก่อนเล่นมีบ่ ลำก่อนเล่นมีอยู่
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ
มีลำก่อนเล่น
พี่บาสที่ถือกล้องให้กับประมาณ
ก็ต้องมีลำลาก็ต้องมีลำก่อนเล่นตัวเนาะก่อนสิเล่นก็ต้องมี
โอ้ยคำสิไล่ปานนั้น
เอ้า
สิได้ฟังหมอลำ
บ่ได้เอิ้นหมอลำติเนาะ
สิได้ฟังลำก่อนติ
บ้าคันเป็นก่อนลำก่อนเล่นตะกี้ก็สิมี
เดี๋ยว
ยกอ่อยกคู่
เดี๋ยวสิตั้งเออ
หมอลำสิ่งสิมียกบ่
เออ
หมายถึงคันลำก่อนเล่นตะกี้ก็สิมียกอ่อยยกคู่หมอลำสิ่งเขาเจ้า
แม่น กันนั่นแล้ว
แม่นคือลำก่อนเล่นลำหลังเล่นคือ
ลำวงก็มียกอ้อก็มีก่อนต้องลำก่อนแสดงแสดงแต่ว่าหมอลำก็สิเป็นอัน
วงหมอลำเพิ่นเคยเห็นอยู่วงหนึงอยู่อุบลแหมเพิ่นก็ลำนี่ล่ะก่อน
อ๋อ ของอาจารย์นั่นน่ะ
บิ๊กภูมิลินทร์
บ่แม่น
ผู้ใด
อิหยังก็ผงชีมูลคณะผงชีมูลของอาจารย์อันนั้นแหม
เอาใหม่มากันอีกรอบนึง
ที่เราลำอุบลคือกับพ่อปอสลากนะแหม สินชัยน้อย
โอ้สินชัย
อาจารย์สินชัยน้อย
คิดต่อตลกปอสลวด
ปอสลวด
เฮ้ยรับดีเด้มันยังปอสลวดธรรมดาเลย
ผู้ใดก็
ปอสลวดเนี่ยถ้าเป็นตลกอยู่อันเพียรพินทอง
โอ้ครับ
โอ้เราเรียนแบบนี้สุดยอดแฮง
เปลี่ยนขางได้ค่ะ
โอ้ยมีแต่ศิลปินคุณภาพตัวนั้น
ก็บอกให้มูเขา
นี่แหละครับกับประมาณ
ที่แรกกันก็มาจังซี่เด้บอกว่าเอาไม้เปลี่ยนมาข้างนี้มาข้างนี้แล้ว
เดี๋ยวปีหน้า เอาลองเอามาขึ้นมาอันเต้น
โอ้ยเอามาอย่าง
ข่อยมูฟเขามูฟออกก็ข่อยลืมทางแม่
เอามามาที่เลี้ยงกันเนี่ย แล้วก็เฮ็ดเป็นเปิดเพลงแบบว่าเต้นจัดจัดจัดโอ้ยเป็นตะบวนเลย
ไปทั่ว
นั่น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 เต้นอยู่ ขึ้นห้าหนู
ผู้ดูแล ผู้ดูแลโดมเลย
โอ้ผู้ใดว่าผู้เป่าแซกมวนแต่ว่า
สำหรับ กลอนเต้ยลา
อะไรวะ ผู้ใด
ปลายปากกาของอาจารย์ตั๋น
ว่าแต่เขานี่
เอาก็รถ มือแซกรถแน่หน่อยหน่วยสอง
เพิ่งแต่งเสร็จมื้อวานแม่นบ่
เมื่อวานก่อนนะครับแต่ว่าเขียนมาเรื่อยๆมันค่อยๆยับ จับใส่จับใส่จับใส่
แต่งมาเรื่อยๆค่อยมาเสร็จสมบูรณ์คือหมู่บ้านก่อน
แม่นครับแต่ก็ลองอัดลง YouTube เมื่อคืนนี่ล่ะลองให้พี่น้องฟังเบิ่งว่ามันเป็นจังไดซั่นเด้
พี่น้อง
แต่ตื่นเลยช่องใหญ่มากคอมเมนต์เนาะ
โอ้
เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้อาจารย์นำเด้อค่ะ
ครับ ก็มีโอกาส จะหาเบิ่งว่าสิได้ ใส่บ่แล้วผู้ใดสิเป็นคนลำ
ละ เออ
ซั่นเด้
ผู้ใดสิได้เป็นคนลำสิได้เอามาใช้บนเวทีสาวน้อยบ่รอติดตาม
ต้องท่าฟัง แต่ว่าลำลานี่แต่งไว้อยู่ซั่นต่อไปเพื่อบะมื้อนึงมันได้ใส่
ต่อไป
นะครับ เพราะเราต้องลำลาก่อน
แม่น
เตยลาอยู่แล้ว
แม่นครับ ลำลาก่อนเตยลา
จักหน่อยอาจารย์บาสก็สิแต่ง กลอนลำให้อาจารย์เบียร์
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้จะมีสักก่อนนะครับ
บ่ได้แต่งดอกทางสิบ่ได้ขึ้นพร้อมวะ นอนบ่ตื่น
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ไอ้ กำลังสิล่าคลิปแล้วไปลงเทื่อเดียวไปนอนลงคลิปอยู่ พุ่นละ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับขอบคุณ
ได้คิดอยู่ไปรอดเสียเดียวกัน
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับวันนี้ก็ได้บรรยากาศในการ นะครับมาจูโดมครับสัมภาษณ์รถสัมภาษณ์ อาจารย์ตันเฮาเนาะ
อะไรครับ ครับ ฮะ
บ่มีหยังดอกไปละว่ากันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
โอเคครับ